ครับพี่น้องชาวชมทุกท่านเด้อบ่าวภูไทบ้านแวงมารออัน บุญบั้งไฟเสริมไฟบ้านกุดหว้าเด้ครับบัดนี้ขณะนี้กำลังเสริมมาขณะนี้ ฟ้อนเซิ้งไฟเด้อตอนเบิ่งครับ ฟ้อนงามเด้ครับนี่ บ้านเลยเนาะนี่คณะเลยนี่ มาจากบ้านเลย
เอ่อ
ฮะมาจากบ้านไหน
บ้านกุดหว้าค่ะ
กุดหว้าบ่โอ้พ่อสาวเนาะ คักสุดเท่เนี่ย ไฟตะไลได้เนี่ย ตะไลหมดเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่ เสริงไฟตะไล นี่เด้อแต่งตัวงามเมิดพี่น้องเอ้ย
ตามตำนานเขากล่าวไว้ ก็ที่ในเมืองนาคนาคา มีธิดาพระองค์ไว้ก่อน โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ้
โอ้โหโอ้โห
โอ้เฮาโอ้ละเฮาโอ้
คักเด้ อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเด้ พี่น้องเอ้ย เนี่ยรับเสริงฟ้อนเสริงบั้งไฟตะไล หนูน้อยเนี่ยเสริงไฟเนี่ย ดูหลานมาเสริงไฟนำได้นี่ ขบวนสุดท้ายบ่นี่ โอ้ นอนเลย ได้รู้ได้หลานพร้อมอสมบ่นี่ หมุนครับ ถือว่า พี่น้องบ้านอันกุดหว้านี่ สร้างสีสันครับ โอเปบ่นี่ เอ๊ ครับแค่นี้ครับ